สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับมาดามจินนี่ FFM อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆที่เยอรมนีตอนนี้อากาศหนาวฝนตกนะเพื่อนๆชีวิตติดครัววันนี้เราก็จะพามาทำผัดมะเขือยาวใส่หมูนะเพื่อนๆเราไม่มีสีเขียวแล้วก็เอาสีอย่างนี้แหละสีม่วงมันก็คงจะกินได้เหมือนกันนะเนาะ เราก็เอามาหั่นนะเพื่อนๆใครจะหั่นเป็นแบบไหนเป็นแว่นเป็นอะไรก็เอาที่ชอบเลยเพื่อนๆเดี๋ยวนะเพื่อนๆไปเปิดประตูให้คนที่บ้านกัน แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ So แล้วก็หั่นไว้แล้ว หั่นแช่น้ำนะเพื่อนๆมันจะได้ไม่ดำเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการทำต่อไปนะคะทุกคน โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาลงมือ ทำกันเลยนะคะทุกคน โดยการที่เราก็จะใส่น้ำมันลงไปผัด เอามะเขือลงไปผัดนะเพื่อนๆนี่เลย เราจะเอาน้ำมะเขือลงไปผัด เต็นกระดอนไปไหนละ ผัดพอให้มันยุบตัวนิดนึงนะเพื่อนๆไม่ได้ให้มันสุกมากนะคะทุกคน เอามะเขือลงไปผัดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอามะเขือลงไปผัดนะคะทุกคนเราจะใส่น้ำมันงาลงไปหน่อยนึงให้มันหอมนะเพื่อนๆ เราจะใส่น้ำมันงาลงไปนิดนึงให้มันหอม โอเคสุกพอประมาณแล้วเราก็ เอาออกไม่ต้องให้มันสุกมากนะเพื่อนๆสุกแค่นี้พอ เพื่อนๆโอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ น้ำมันน้อยหนึ่งเพราะในกระทะเราน้ำมันมันเริ่มจะ ไม่มีแล้วใส่นิดเดียวนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอากระเทียมมาผัดต่อ โอเค แล้วก็ผัดกระเทียม ใครจะสับก็ได้นะเพื่อนๆ แต่เราก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้ กระเทียมลงไปผัด ให้หอม โอเคแล้วเราก็เอาหมูลงไปเลยค่ะทุกคน นี่เลยเอาหมูลงไปเลย เราซื้อหมูแบบนี้มา ก็ใส่ นี่เลยเพื่อนๆ โอเค ใส่หมูลงไปผัด ไฟมันแรงไปไหมเนี่ย โอเคเพื่อนๆเราผัดแบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำมันหอยลงไปใครจะผสมไปเลยก็ได้นะเพื่อนๆเราก็ กะเอาเช่นเคย แล้วก็เราก็จะใส่ โอ้ยยากจังซีอิ๊วลงไป ใส่ซีอิ๊วลงไปเพื่อนๆเราก็ผัดต่อนะคะทุกคน ก็ใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำมันหอย แค่นั้นเอง แล้วก็จะเอาพริกที่เราหั่นไว้มาใส่ด้วย พริกเขียวแดงอันนี้ของเรา พริกนี้ซื้อที่นี่มันเผ็ดนะเพื่อนๆเราเอาเม็ดมันออก เพราะว่า ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดมากมัน ต้องเอาเม็ดออกไม่งั้นมันจะเผ็ด มากเลยทีเดียว โอเคพอผัดได้ที่เสร็จแล้วเราก็ จะเอามะเขือของเรานี้ลงไปนะเพื่อนๆที่เราผัดไว้ แล้วก็เอามะเขือของเราใส่ลงไป แล้วเราก็จะเอา ใบโหระพาของเราใส่ลงไป เพื่อนๆ แล้วก็จะใส่ใบโหระพาลงไป โอเคเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาตักจานเสิร์ฟกันนะเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้ว แล้วเราจะใส่พริกไทยลงไปด้วยให้มันหอมนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้มันหอม แล้วเราก็ปิดไฟ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะทุกคน เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่เลย มะเขือยาว ผัดมะเขือยาว อุ้ย ผัดมะเขือยาวใส่หมู สไตล์ครัวกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินของเรานะเพื่อนๆ นี่เลยทุกคน เสร็จละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือหน้าตาของมะเขือยาวใส่หมูของเรานะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามมาดามจินนี่ FFM ด้วยนะจ๊ะ